อืมรสชาติเหมือนปลากระป๋องปุ้มปุ้ย อืมอย่างที่คิดไว้เลย อื้อหือนี่ ของจริงของจริงเป็นไง ตีนไก่ครับผม สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับรายการรีวิวคนสุดท้ายกันอีกแล้วอ้าวในคลิปนี้ครับต้องบอกก่อนว่าจากคลิปที่แล้วคลิปก่อนนู่นเลยนะฮะคลิปที่เป็นคลิปเอ่อรีวิวล่าเถียวนะเออโหคนดูเยอะมากต้องขอบคุณจริงที่ทุกคนช่วยกันดูนะครับกว่าหมื่นวิวเข้าไปแล้วนะครับใครยังไม่ดูครับลอง กดนะครับที่ตรงนี้ไปดูได้เลยนะฮะในเมื่อคลิปที่แล้วเป็นแบบอะไรที่แบบคนดูชอบมากๆนะครับคลิปนี้เรามาอีกแล้วครับแต่ไม่ได้มาแค่อย่างเดียววันนี้มาถึงเจ็ดอย่างกันเลยนะครับผมจะเป็นอะไรกันบ้างนี่เราไปดูเลยนี่ครับผมโอ้ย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 มาโอ้โห มากันถึงเจ็ดซองกันเลยนะครับซองเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับแบบมันจะอยู่ที่ซองประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทนะครับไม่เกินนะมีทั้งหมดเจ็ดอย่างนะครับผมก็เอาจริงก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าสั่งอะไรมาบ้างก็เดี๋ยวเราไปดูทีละอย่างกันเลยดีกว่ามีแบบเด็ดๆด้วยนะเราอยู่แบบ กินง่ายๆก่อนเนาะเอาเป็นนะเดี๋ยวมาดูเลยอันแรกครับผมนี่นะฮะแบบนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็น โรม้วนสอดไส้นะครับซึ่งดูจากภายนอกอ่ะมันดูเหมือนกับเป็นนี่มากเลยฟองเต้าหู้มากเลยเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าเนาะ อืม แกะอ่ะ เขาว่าเป็นขนมที่คนจีนชื่นชอบมากนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ กินจะแบบนึกถึงพวกหม่าล่าหม่าล่าแล้วก็มีเครื่องยาจีนแบบ มัสมั่น <laughs> แบบแกงกะหรี่อย่างเงี้ย กินได้ไหมเนี่ย อืม อร่อยครับมันๆนะครับหอมๆครับ อืมรสชาติเหมือนปลากระป๋องปุ้มปุ้ย <laughs> ที่มันมีพวกรสแบบรสชูชีอ่ะอืมรสชาติจะแบบนั้นเลย แต่ว่าจะมีกลิ่นแบบความจีนๆความหม่าล่าเยอะมานิดนึงนะครับภายนอกที่เคลือบมาเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนจะเป็นฟองเต้าหู้นะแล้วข้างในก็จะเป็นปลาแบบปลาตัวเล็กอ่ะต่อมาเป็นอันนี้บ้างดีกว่านี่ครับอันนี้เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าไส้กรอกเต้าหู้หม่าล่าครับอ่านี่เป็นรูปหมีแพนด้าเลยนะครับกำลังกินเต้าหู้อย่างอร่อย แต่ดูทรงแล้วน่าจะเหนียวนะครับดูจากการกินก็โอเคเรามาแกะกันเลยดีกว่าครับ มาฉีกซองโอ้ เพิ่งสังเกตว่ามันมี ตรงนี้นะ ดูครับดู อ่าเป็นเหมือนแบบไส้กรอก แต่เป็นเต้าหู้ อืมอันนี้กินแบบกินแบบแรงมากเป็นหม่าล่าแบบชัดเจนเลย อะไรเนี่ยรสชาติแปลกๆอะไรครับเนี่ย คือรอบๆมันจะเป็นเต้าหู้นะแต่ว่าข้างในไส้มันอะไม่แน่ใจว่าคืออะไรหรือมันเป็นเต้าหู้เหมือนกันหมดทั้งแท่ง อืมก็ กลิ่นแปลกๆแต่มีความแบบหม่าล่าแบบชาลิ้นรสชาติก็จะแบบเค็มๆนะกลิ่นเหมือนเป็นกลิ่นแบบกลิ่นโรงงาน <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับไส้กรอกเต้าหู้รสหม่าล่านะครับ ไปต่อกันอันอื่นกันดีกว่าต่อมาคือนี้ครับไก่หม่าล่าครับผมเป็นเป็นเป็นไก่ปรุงรสเหมือนเจ้าเมื่อกี้เลยเหมือนเป็นไก่ปรุงรสนั่นแหละเหมือนเหมือนตัวของไส้กรอกเต้าหู้นะฮะมาดูกันดีกว่าว่ามันจะอร่อยไหม เหมือนเดิมครับฉีกซองนะฮะ ตรงนี้ไม่มีรอยให้ฉีกอ่ะ อืมแกะง่าย เหมือนจะยากแต่ไม่ยากอ่าข้างในมันจะเป็นแบบเป็นเนื้อเนื้ออย่างเงี้ยอันนี้เป็นเนื้อไก่ครับฉีกซองกินได้เลยนะครับลองกัน อืมอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยคือด้วยความที่มันเป็นแบบเนื้อสัตว์อ่ะมันก็มีแบบกลิ่นหอมของไก่ที่มันถูกเจียวมาในน้ำมันแล้วก็มีรสชาติของความหวานความเค็มที่มันกลมกล่อมนะครับไม่ไม่เค็มเหมือนพวกลาดเถียวที่เรากินกันรอบที่แล้วนะอันนี้มันจะแบบกลมกล่อมกว่าเออแล้วก็จะมีแบบความเผ็ดมีความชาจากหม่าล่าเหมือนเดิมนะอันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่อร่อยนะครับผมว่ากินกับข้าวก็น่าจะอร่อยนะให้อันนี้เป็นแบบ the best เลยนะครับ นี่ไก่ ไปไปต่อจากเมื่อกี้เป็นไก่ไปแล้วนะครับอันนี้ครับนี่เป็น หมึกปรุงรสเหมือนกันไม่รู้ว่าคนละยี่ห้อกันหรือเปล่าน่าจะคนละยี่ห้อกันแหละแต่ว่าเดี๋ยวเรามาฉีกกินกันเลยมาลองดูเจ้าสิ่งนี้นะครับจะเป็นแบบปลาหมึกนะเนี่ยอืมอันนี้ก็น่าอร่อยนะครับกลิ่นแบบกลิ่นหมึกเลยอ่ะ อืมแบบนี้ อืมอันนี้ก็อร่อย อืม เนื้อปลาหมึกมันจะมีความแบบกรุบๆนะครับแล้วก็อันนี้จะไม่ได้ใส่หม่าล่านะครับแต่ว่าจะเป็นรสชาติที่แบบปรุงมาแล้วอ่ะก็เข้าโอเคเลยนะมีแบบเค็มๆมันๆหวานๆเงี้ยหอมๆด้วยหอมแบบปลาหมึกหอมทะเลทะเลแบบอาหารทะเลนะก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งโจทย์ที่แบบดีเหมือนกันนะครับถือว่าอร่อยนะฮะต่อมาเรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างกับเป็นตัวนี้เลยครับสานี่นะครับสาหร่ายปรุงรสนะครับดูดูซองเท่มากเป็นซองแบบทะเลทะเลนะครับอันนี้ก็มันจะมีความเผ็ดที่ไม่เผ็ดมากแล้วก็จะเป็น รสหม่าล่าเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่แปลกนะที่แบบเขาชอบฉีกซองมาข้างใต้แล้วก็ฉีกข้างบนตั้งนาน อืม เฮ้ย มีกลิ่นแบบหม่าล่าหม่าล่านิดนึงแล้วก็เป็นกลิ่นแบบเขียวๆทะเลกลิ่นสาหร่ายเนาะ อืม อย่างที่คิดไว้เลย อื้อหือ เออ กลิ่นแบบขมๆด้วย กลิ่นมันเขียวๆทะเลไปหน่อยแล้วแบบเป็นสาหร่ายแล้วเนื้อมันจะแย่ๆแต่มันเป็นรสหม่าล่าแหละแต่มันก็จะเค็มนำไว้ประมาณ <laughs> ไว้ประมาณนี้ดีกว่า นะครับ ก็นั่นแหละนะ แต่เอาจริงๆคือเนื้อสาหร่ายค่อนข้างกรุบนะอร่อยนะแต่ว่าด้วยกลิ่นด้วยรสชาติมันแบบขมๆไปหน่อยอะถือว่าข้ามไปดีกว่า <laughs> ต่อมาที่อันนี้ครับนี่โอ้โหอันนี้ดูน่ากินมากเป็นไส้กรอกหม่าล่านะครับอันนี้ดูเลยว่าเด็กๆน่าจะชอบเด็กจีนอ่ะ กินได้หมดแหละเผ็ดๆอ่ะ ครับฉีกซองออกมา ปึ๊บหน้าตาไส้กรอกโอ้โหน่ากินสุดๆกลิ่นก็ กลิ่นอะไรวะเนี่ย บอกไม่ถูกแต่ว่าเป็นกลิ่นแบบไส้กรอกแป้งอะ <laughs> นะครับแต่ดูน่าจะเผ็ดแหละ กลิ่นคล้ายๆนี่กลิ่นคล้ายๆกุนเชียงเออใช่ใช่มันจะคล้ายๆกุนเชียงแบบก็นั่นแหละกุนเชียงมันก็เป็นไส้กรอกจีนนะเนาะจริงๆอ่ะเออมันก็คล้ายๆนี่อร่อยอร่อยพอทานได้นะครับเป็นไส้กรอกเหมือนเออเหมือนไส้กรอกนมด้วย ก็ได้อันนี้ผ่านเห็นหน้าตาข้างนอกก็น่ากินอยู่แล้วเจอรสชาติแบบก็ อย่างต่อไปครับผมอย่างสุดท้ายแล้วนะฮะต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นทีเด็ดมากไม่ใช่อร่อยนะยังไม่เคยกินแต่ว่าคือคือนี่ครับ นี่ตีนไก่ครับผมอ่ะพลิกพลิก เฮ้ยเป็นตีนไก่เห็นไหมลองแกะกินเลยดีกว่าไหมเรามีชามด้วยเดี๋ยวใส่ชามดีกว่า เพื่อความปลอดภัยอืม โอ้ว้าวน้ำมันเยอะเลยตามสไตล์จีนนะคุณน่าจะเคยเห็นคลิปจีนกันบ้างแหละเวลาคนจีนกินอะไรเขาก็จะแบบใส่เครื่องเทศนานาชนิดน่ะเป็นเครื่องสูตรยาจีนนะฮะแล้วก็ใส่พริกและที่ขาดไม่ได้ตอนจบก็คือเอาน้ำมันร้อนๆในราดเข้าไป นะครับ กลิ่นมีความเมนูหม่าล่าทั่วไปอ่ะเนี่ยมีพริกมี นี่เห็นไหม ไม่พูดว่าทำเพลงครับกินเลยดีกว่า ดี ดีเลย อร่อยเลย <laughs> นี่ โฟกัสหน่อยเพื่อน โอ้โห ของจริงของจริงเป็นไง ตีนไก่ครับผมมาตรงนี้เลย กินที่ข้อเลยกว่าข้อมันกินง่ายกว่าอืม อืม Amazing นะ อร่อย อร่อยมาก แนะนำเลยอร่อยจริงๆนะครับผมนะนี่ตีนไก่ <laughs> ทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเจ้าขนมจากจีนอีกแล้วนะครับ แบบว่ามีทั้งอร่อยทั้งไม่อร่อยนะครับ ก็มีทั้งหมดเจ็ดซองเนาะเดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนไม่ใช่ให้คะแนนหรอกจัดอันดับดีกว่าจากที่ชอบน้อยสุดไปชอบมากที่สุดนะ เริ่มที่อันดับแรก อันดับที่น้อยที่สุดก่อนนะ อันแรกที่น้อยที่สุดเลยผมให้นี่เลยสาหร่ายนะครับสาหร่ายมันมีความแบบขมไว้หน่อยแล้วมันแบบกลิ่นมันแรงมากนะถือว่าไม่ค่อยชอบเลยสำหรับสาหร่าย แต่ถ้าใครที่ชอบกินพวกสาหร่ายเงี้ยอาจจะติดใจก็ได้นี่คือความส่วนตัวนะ อย่างที่สองก็จะเป็น เต้าหู้เต้าหู้ไส้กรอกอ่ะเห็นปะที่มันจะเป็นแบบแท่งๆอ่ะอืมอันนั้นก็รู้สึกว่ารสชาติมันขมๆแปลกๆแล้วก็แบบกลิ่นมันฉุนแรงไปหน่อยนะอืมต่อไปต่อไปอันดับที่สามอันดับที่สามก็จะเป็นอันดับที่สามเป็นไส้กรอกดีกว่าไส้กรอกมันก็โอเคอ่ะแต่ว่ามันก็ยังแบบไม่ถึงกับสุดมากนะฮะมันยังมีนมนมแปลกๆอยู่อ่ะแต่ว่าก็นั่นแหละ ก็เริ่มแบบอันดับขึ้นมามันก็พอกินได้อยู่แล้วอันดับที่สี่ครับผมอันดับที่สี่จะเป็นเต้าหู้ที่ห่อกับปลาน่ะที่ผมบอกว่ากินเหมือนปุ้มปุ้ยอ่ะอันนั้นอ่ะพอได้อยู่รสชาติมันอร่อยอ่ะมันปลาก็หอมไม่แบบไม่กลิ่นแปลกมากนะครับอันนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับอันดับที่ห้าเหรออันดับที่ห้าผมให้นี่เลยครับตีนไก่ครับผมที่กินไปตีนไก่นี่แบบว่าจากที่คิดว่ามันจะไม่อร่อยเลยจะอยู่อันดับสุดท้ายแต่ไปมาๆมันดันอร่อยนะครับแบบไก่มันไม่เหม็นแล้วก็รสชาติมันกำลังกลมกล่อมนะครับหนังไก่นี่คือกรอบมากเหนียวนะฮะแต่อร่อยนะครับผมต่อไปอันดับที่หกก็คือรองสุดท้ายนะครับรองอันดับหนึ่งนะครับอันดับที่หกก็จะเป็นปลาหมึกครับผมนี่ปลาหมึกปลาหมึกยังมีความอร่อยกรุบๆนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบอร่อยสุดยอดมากและแน่นอนอันดับที่หนึ่งครองใจเลยก็คือ นี่ครับไก่เนื้อไก่ เพราะว่ามีความแบบว่าไก่จ๋าเลยนะครับเป็นแบบเนี้ย เนี่ยมันอร่อยอ่ะคือด้วยความที่มันเป็นเนื้อสัตว์ด้วยแหละก็เลยแบบสิ่งที่โหยหานะครับและแน่นอนทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณนี้ครับผมกับเจ็ดขนมจากประเทศจีนกันที่แบบอันไหนชอบมากชอบน้อยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ว่าใครเคยกินไหนกันมาบ้างนะครับหรือว่าอยากให้เรารีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง everydisc ด้วยนะครับผมกับรายการรีวิวคนสุดท้ายนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ